สวัสดีครับผมตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วไป พิษณุโลกนะฮะเพราะว่าคืนนี้เรามีแผนไปกันที่ เขาหลวงสุโขทัยคีรีมาศนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เราไปซื้อตั๋วกันก่อนครับไม่รู้ว่า ตั๋วจะพอไหมนะฮะ ก็มาซื้อตั๋วล่วงหน้า ไม่กี่ชั่วโมงครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บขส.โคราช ไหนวะอ๋อนี่ไง ที่เรามาซื้อตั๋วที่นครชัยทัวร์นะฮะเที่ยว สองทุ่มครึ่ง ไปพิษณุโลกครับแล้วก็ ลงพิษณุโลกก็น่าจะถึงประมาณ 2:00 นครับแล้วก็เราจะขึ้นรถไปต่อกันที่ สุโขทัยครับโอเคครับผมเราได้ตั๋วกันแล้วนะฮะเราอยู่กันที่นครชัยทัวร์นะครับ เข้ามาก็จะเห็นเลยนะฮะ เดินทาง สองทุ่มครึ่ง ครับลงพิษณุโลกนะฮะ แต่ว่ามีข้อพิเศษหนึ่งก็คือ ราคานี้507 บาทครับถ้าเกิดเราซื้อที่ ซื้อตั๋วไปกลับเลยที่ท่าโคราชอย่างเงี้ยครับผมเราจะได้ซื้อราคาเต็มถ้าเกิดเราซื้ออันนี้ขาไปอย่างเดียวนะฮะอันนี้เป็นราคาจากโคราชไปพิษณุโลกแต่ถ้าเราซื้อ ตั๋วกลับเลยจากโคราชนะฮะ ถ้าโคราชเราจะได้ซื้อราคาเต็มก็ประมาณ700เกือบ800กว่าบาท นะครับราคาเต็มก็คือ โคราชเชียงใหม่เพราะว่ามันเป็นรถสายยาวนะครับจากนั้นก็ใครที่จะเดินทางไปพิษณุโลกนะฮะ ก็ดูตั๋วดีๆแล้วก็ดูราคาดีแล้วกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันบนรถนครชัย ทัวร์นะฮะ เกือบไม่ทันนะครับมาถึงนี่ก็ สองทุ่มยี่สิบเจ็ด นาทีพอดีนะครับ ตอนนี้ก็ทันแล้วเรียบร้อยครับผมรถออกตรงเวลาเป๊ะนะครับสำหรับท่านใดที่จะมานะฮะใช้บริการรถของนครชัยทัวร์นะก็ขอให้ตรงเวลานะครับนี่ เกือบไม่ทันเวลา นะครับเอาละครับท่านผู้ชมสรุปก็คือเราต้องไปรถ วินมอเตอร์ไซค์จริงๆแล้วฮะ350 บาทแต่ว่าที่ตลาดเช้า เขาก็แนะนำมานะครับว่าตลาดเช้าที่สุโขทัยมีของกิน แต่ผมว่ามันไม่มีอ่ะไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ ก็คือที่สุโขทัยเป็นเมืองที่ คนไม่ค่อยประชากรไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่ครับฉะนั้นก็ต้อง วางแผนการเดินทางมาให้ดีๆนะครับ แล้วก็ ถ้าจะเดินทางไปเขาหลวงสุโขทัยผมว่ามันก็ยากนิดนึงแหละ แต่ก็ต้องจำใจแหละครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยากมา เดี๋ยวเจอกันที่อุทยานครับ ครับตอนนี้ตี 5:33 นาทีตอนนี้อยู่ที่อุทยานชาติรามคำแหงเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราอุทยานเปิดตอน8โมงเช้าครับผมเราก็จะไปซื้อข้าวนะฮะที่เป็น ห่อครับผมที่อุทยานก็มีให้ซื้อนะครับ ถามเจ้าหน้าที่ข้างหน้าเมื่อเช้าแล้ว นะครับ ใครที่จะมาก็เดินทางดีนะครับ ตอนนี้เราพร้อมที่จะขึ้นเขาหลวงสุโขทัยแล้วฮะเดี๋ยว ระหว่างทางนะฮะอาจจะเหนื่อย ก็ น่าจะพูดได้ไม่เยอะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ยอดเลยแล้วกันนะครับว่ายอดจะสวยขนาดไหน แล้วก็เราเน้นกันที่ยอดครับ ระหว่างทางไม่ต้องเน้นครับ เหนื่อยโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่ยอดไป เอาละครับผมตอนนี้ 10โมง18นาทีครับ ผมอยู่ที่ ต้นไทรแล้วครับ อีกประมาณ 700 เมตรจะถึงจุดกางเต็นท์ครับ เหนื่อยจริงๆ ใครที่อยากทดลองร่างกายตัวเองนะฮะ มาเลยครับเขาหลวงสุโขทัย โมงครับ ตอนนี้ 10:49 47 ที่ถึงฮะ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 2 ชั่วโมง 47 นาทีครับ ก็ เหนื่อยการไหมครับ ยังไงก็ ฟิตร่างกายหน่อยนะครับ เรา กางเต็นท์เสร็จแล้วขอหาน้ำหวานกินแป๊บ นู่นนะครับเต็นท์ผมกับเต็นท์น้อง กับวิวข้างหน้านี่ เอาละครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ เราก็ อยู่ตอนคืนนะฮะของเขาหลวงสุโขทัยแล้วนะครับ วันนี้เราก็ไปกันหลายที่เลยนะไม่ว่าจะเป็นที่ เขาภูกานะครับผมหรือว่าจะเป็นเขา แม่นางอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้าครับผมตอนตี 5เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ ผานารายณ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินลงประมาณช่วงประมาณ9 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูบรรยากาศช่วงค่ำคืนของเขาหลวงสุโขทัยกันครับ ครับนี่ก็เป็นเช้าวันที่ 12 สิงหาคมนะครับ ถึงแม้วันนี้จะไม่มีทะเลหมอกนะฮะแต่ว่าก็ยังมีวิวสวยๆให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าจะมาซ่อมไหม ตอบได้เต็มปากเต็มคำเลยครับว่าไม่มาครับ เหนื่อยจริงนะฮะเหนื่อยจริงนะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมีแผนไปที่เมืองเก่านะฮะในตัวเมืองสุโขทัยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากที่จะมาเขาหลวงสุโขทัยนะฮะก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ที่นี่มีกฎเข้มเรื่องขยะนะฮะทุกท่านจะต้องเอาขยะลงไปข้างล่างนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปเก็บเต็นท์กันนะฮะแล้วก็เตรียมรับประทานอาหารเช้านะฮะที่นี่มีข้างบนนะฮะก็จะมีน้ำนะฮะน้ำอัดลมน้ำเปล่าน้ำอัดลมขายนะครับปลากระป๋องก็มีนะครับ แล้วก็รวมไปถึงข้าวไข่เจียวนะฮะน้ำเปล่าขวดละ35 บาท น้ำอัดลมขวดละ35 บาทนะครับผมแล้วก็มาม่าครับกระป๋องละ35 บาทรวมไปถึงข้าวไข่เจียวจานละ60 บาทนะฮะอันนี้ก็ถือถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงครับ เพราะว่าเทียบกับระยะทางที่ขึ้นมาแล้วของกว่าจะขึ้นมาได้นานเหมือนกันนะยังไงก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ครับผมเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำให้เราได้รับประทานนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเต็นท์กันครับ
มันไม่จ่ายเลย คราวนี้60 นั้น35พี่กินไหวก็เดี๋ยวให้เอาให้
แล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้เราลงถึงยอดตีนเขาหลวงนะฮะเหนื่อยมาก ตอนนี้เป็นเวลา 10:05 นาทีแต่ยังไม่ออกจากป่าเริ่มออกจากป่าละก็เหนื่อยครับ ตลอดเวลา2 วัน 1 คืนที่ผ่านมาครับ บอกได้เลยว่ามีสิ่งที่น่าประทับใจเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นยอดเขาต่างๆนะฮะแล้วก็การเดินทางนะครับ